อย่าเพิ่งคิดว่าปัญหาของเกมกาชาในญี่ปุ่นเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเมื่อไม่นานมานี้เกม Twinkle Star Knights จากค่าย DMM Games กลับกลายเป็นประเด็นร้อนที่ทั้งวงการต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่ปัญหาเล็กน้อย แต่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าความเข้าใจผิดเกี่ยวกับดีไซน์ตัวละครและเนื้อหาในเกมอาจนำไปสู่ความล่มสลายของการพัฒนาและการดำเนินงานในแพลตฟอร์มของยักษ์ใหญ่อย่าง Apple ได้อย่างไร แต่หากคุณคิดว่านั่นเป็นจุดจบของเรื่องราวหลักก็ต้องบอกว่ามันยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย เพราะตอนนี้ทาง DMM Games ได้ตัดสินใจใช้กลยุทธ์ชั่วคราวที่แปลกประหลาด แต่ดูจะได้ผลนั่นคือการเปลี่ยนภาพตัวละครและฉากในเกมเวอร์ชัน iOS ให้กลายเป็นเงามืดดำสนิทเพื่อให้เกมสามารถกลับมาให้บริการบนแพลตฟอร์มของ Apple ได้อีกครั้ง และแน่นอนว่านี่คือวิธีแก้ปัญหาแบบเฉพาะหน้า ที่แม้จะดูไม่น่าประทับใจ แต่ก็เป็นทางรอดเดียวในสถานการณ์ที่หลายฝ่ายยังคงต่อรองและเจรจากันอย่างต่อเนื่อง สำหรับผู้เล่น iOS ที่รอคอยการอัปเดตอย่างใจจดใจจ่อ ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้พวกเขาไม่ได้เห็นตัวละครและงานศิลป์เต็มรูปแบบเหมือนเดิม แต่เป็นภาพเงาดำที่แทนที่ขึ้นมาในช่วงเวลาชั่วคราวก่อนที่เมื่อทีมงานสามารถแก้ไขและได้รับการอนุมัติครบถ้วนแล้วงานศิลป์และตัวละครแท้จริงจะถูกนำคืนสู่เกมในอนาคตอันใกล้นี้ แม้ว่าช่วงนี้จะให้ความรู้สึกคล้ายกับเกมเดาชื่อโปเกมอนจากเงามืดก็ตามที แม้จะไม่น่าประทับใจและถูกจับนินทาว่าเป็นการจับกลุ่มแค่ชั่วคราว แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าวิธีนี้ช่วยให้ผู้เล่นสามารถกลับมาเล่นเกมได้ในช่วงเวลาที่ทีมงานกำลังเจรจาและปรับแก้ไขข้อมูลหลายด้าน ซึ่งแม้จะใช้เวลานานพอสมควรแต่แน่ใจได้ว่าความหวังยังคงอยู่ และในที่สุดก็อาจนำไปสู่การย้อนสถานะของตัวเกมให้กลับมามีสีสันสดใสแน่นอน ข้อมูลจาก GameSpark ระบุว่าก่อนหน้านี้เกมนี้เคยผ่านการตรวจสอบจาก Apple ไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม แต่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมก็พบว่ารอบนั้นไม่ผ่านการอนุมัติอีกครั้ง ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้การพัฒนาต้องหยุดชะงัก ซึ่งทาง DMM Games ยังยืนยันจะเดินหน้าพูดคุยและเจรจากับทีมตรวจสอบของ iOS ต่อไปเพื่อให้ได้คำตอบและความคาดหวังของผู้เล่นเป็นอันดับแรกในใจ และสุดท้ายคำถามที่หลายคนอาจอยากรู้คือแล้วเมื่อไหร่จะได้เห็นตัวละครในเวอร์ชั่นเต็มสีสันอีกครั้งคำตอบนั้นยังคงเป็นความลับของอนาคต แต่สิ่งที่อยากฝากไว้ก็คือการปรับตัวและความกล้าหาญของทีมพัฒนานั้นสำคัญเสมอในสถานการณ์วิกฤตเช่นเดียวกับที่เราควรตั้งคำถามว่ากับพื้นที่แต่ละแห่งคำวิจารณ์และความเห็นของเราเป็นไปอย่างเป็นกลางหรือไม่ เพราะบางครั้งสิ่งที่ดูจะเป็นปัญหาในวันนี้อาจกลายเป็นโอกาสในวันหน้าก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเลือกเส้นทางไหนในการเดินต่อไป ไปติดตามกันต่อว่าเรื่องราวนี้จะจบลงเช่นไรและเหล่าแฟนเอ ก็มองเมื่อไหร่จะได้อิ่มเอมกับสีสันเต็มตัวของตัวละครอีกครั้งคุณคิดเห็นอย่างไรกับกลยุทธ์ชั่วคราวนี้ มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับ